Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอของเล่นชิ้นนี้เลย Concentration Board Game นะคะ เกมนี้นะคะเป็นเกมที่มีการ์ดมาให้หลายใบมากๆค่ะ แล้วก็มีลูกเต๋ามาให้ด้วยกัน 3 ลูกนะคะ โดยเด็กๆต้องทอยลูกเต๋าแล้วก็หาดูค่ะว่า match กับการ์ดใบไหนค่ะ เราไปดูรีวิวกันเลย ฝากกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย เปิดกล่องมานะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ให้ค่ะ จริงๆเขาให้มา 3 แผ่นนะคะ แต่ว่าพิงเอาไปติดบนลูกเต๋าแล้วเรียบร้อยนะคะ แผ่นครึ่ง โดยสติกเกอร์ค่ะจะเป็นตัวละครนะคะ ทั้งหมด 6 character ค่ะ แล้วก็จะมีรูปร่างวงกลมกับหกเหลี่ยมนะคะ แล้วสติกเกอร์เมื่อกี้ค่ะ ก็เอามาแปะบนลูกเต๋านะคะ ของแต่ละลูก จะได้นาฬิกาทรายมา 1 อัน แล้วก็เป็นแผ่นการ์ดสำหรับเล่น แล้วก็อันนี้จะเป็นคู่มือการเล่นค่ะ โดยคู่มือการเล่นนะคะ เขาก็จะบอกขั้นตอนนะคะ ก็คือเตรียมลูกเต๋า3ลูก แล้วก็เตรียมแผ่นการ์ดวางเรียงไว้แบบนี้ค่ะ โดยจะเล่นนะคะ จะเล่นลูกเต๋าทั้ง3ลูก หรือว่าจะเล่น2ลูกก็ได้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเรา อันนี้ก็คือให้แปะสติกเกอร์ลงบนลูกเต๋านะคะ แล้วก็ให้เล่นลูกเต๋า3ลูก ทอยลูกเต๋า3ลูกในครั้งเดียวค่ะ สมมุติว่าถ้าลูกเต๋านะคะ ออกมาเป็นวงกลมแล้วก็ได้หนูน้อยหมวกแดงกับหมาป่านะคะ ก็จะให้หาการ์ดที่เป็นวงกลมที่มีหนูน้อยหมวกแดงกับหมาป่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นทอยได้วงกลมแล้วทอยได้หนูน้อยหมวกแดง2อันเหมือนกันนะคะ ก็คือมีหนูน้อยหมวกแดงคนเดียวในการ์ดนั่นเองค่ะ ด้านหน้ากับด้านหลังก็จะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเปลี่ยน character คราวนี้เราก็จะมาดูการ์ดกันนะคะ โอเคค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ถ้าเกิดว่าเป็นน้องเล็กๆนะคะ ที่เพิ่งเริ่มเล่นเนี่ย พิงจะแนะนำให้เล่นลูกเต๋า2ลูกก่อน ก็คือจะเป็นลูกเต๋ารูปทรงอันนึง แล้วก็ลูกเต๋าที่เป็นตัว character นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าทอยไป โอเคค่ะ เราก็ต้องได้ทรงกลม เราก็ต้องดูฝั่งนี้นะคะ และได้เป็นแมลงเต่าทองกลางปีก โอเค ก็จะได้การ์ดอันนี้มาค่ะ โดยอาจจะเพิ่มความตื่นเต้นนะคะ โดยใช้นาฬิกาทรายก็ได้ ลองทายอีกทีนึง ได้เป็นหกเหลี่ยม แล้วก็เป็น character สีเขียว ก็จะเป็นใบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าผลัดกันทอย แล้วก็ดูว่าใครจะหาเจอเร็วก่อนกัน โดยมีเวลากำหนดค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเด็กๆคุ้นเคยกับของเล่นแล้วนะคะ เราก็สามารถนำการ์ดอื่นๆมาเล่น แล้วก็ใช้ลูกเต๋าอะค่ะ ทอยทั้ง3อันได้เลย ค่ะ ก็เป็นของเล่นดีๆนะคะ ที่อยากแนะนำคุณพ่อคุณแม่ในวันนี้ค่ะ เหมาะสำหรับช่วงที่เด็กๆอยู่บ้านนะคะ ถ้าว่างจากการเรียนออนไลน์วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็มาเล่นกิจกรรมนี้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ค่ะ หรือว่าจะเล่นก่อนนอนก็ได้นะคะ สนุกมากๆเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ